ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ เลิฟรับเติมเกมเพชร Free Fire นะคะ ใครสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ไปรับชมคลิปกันต่อเลยค่ะ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร และเธอเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินทำให้ฉันต้องหึงเพราะเธอน่ารักนั้นมีเสน่ห์เกินแม้ว่าเธอสัญญาว่าจะไม่มีใครใหม่แต่เธอชอบลง story ฉันคนนี้ใจหวานเธอนั้นก็อาจจะคิดว่าฉันเป็นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ ฉันรู้ว่าเธอนั้นต้องเจอคนมากมายอย่าทิ้งให้ฉันต้องทรมานต้องทำให้ฉันว่าเธอไม่มีใคร และเธอยังมีใจ แต่หัวเธอมากกว่าสิ่งนั้น คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นจอเธอก็จะเป็นซาร่าก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
โอ้น้องสาวอย่าไปสะดุดตาใครก็พี่น่ารักน้องคนเดียวไม่เคยไปเหลียวมองใครพี่อยากได้น้องมาเป็นภรรยาพี่สัญญาจะพาน้องไปงานวิวาห์กอดกัน
เสียใจไม่รู้จะคิดแบบไหน นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันหรือเปล่า นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันบ้างไหม